สวัสดีครับ เอ เอส Play ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship เกมนี้นำคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬาราชนาวีกิโลเมตรที่ห้าสัตหีบนะครับชมเกมระหว่างราชนาวีครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนะครับ
สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรกของทั้งสองทีมเริ่มจากเจ้าถิ่นครับราชนาวีระบบ สี่ สาม สาม ฝั่งของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดมาในระบบเดียวกันนะครับ สี่ สาม สาม
ยานเริ่มเกมฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship ครับเกมที่ราชนาวีกิโลเมตรที่ห้าสัตหีบนะครับ ยูกิบะบะเปิดไปข้างหน้ายังทันนะครับ บอลยังได้อยู่ในกรอบเขตโทษปาดเข้ามาของโกชิ แล้วไม่มีใครซ้ำเลยครับมีตัวยิงจากหน้ากรอบครับแต่ว่าก็ยังสกัดออกมาได้แล้วยิงซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห เข้ามาของยูกิบัมบะครับแต่ว่าแรงเกินไปครับ เปลี่ยนขึ้นซ้ายแต่ดักโดนดักนะครับขึ้นมาที่เฮสเฮสแหวกมาได้เลยครับ เข้าสู่พื้นที่สุดท้ายครับโจนาธานเฮสแต่ว่ามีตัวสกัดเปิดเข้ามาหน้ากรอบยังติดปลายเท้าของนวพลครับ ราชาวียังเก็บต่อเนื่องครับ จักรายุทธครับ จักรายุทธกระชากขึ้นมา ไหลคณินคณินโดนเบียดล้มไปครับผู้ตัดสินให้เป็นบอลได้เปรียบครับ แต่ก็เล่นไม่ได้เลยครับดูไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ครับกับจังหวะนี้ เราได้สับยิงลูกนี้โอ้โห แล้วก็มันยังกลิ้งเข้าประตูไปครับ โอ้โหลูกยิงของยูกิบัมบะครับแม่เหมือนจะปัดได้แต่ว่าโชคไม่ดีครับของเมืองกาญจน์หนึ่ง
ลูกยิงไกลของยูกิบัมบะนะครับดูเหมือนว่าเปรนนั้นจะ รับได้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับในเกมนี้ของราชนาวีแล้วเป็นครั้งที่สองของยูกิบัมบะไม่มีใครเข้าครับพลิกตัวมาแล้วยิงตรงนี้พุ่งถูกทางแล้ว แต่ พุ่งปัดแล้วบอลมาอีกทางนะครับ ปัดบอลโดนบอลไม่เต็มครับ บอลกระดอนพื้นด้วยนะครับ
คู่แข่งกดไปก่อนนะครับ ยูกิเก็บได้ครับยูกิ ลาเข้ามาฝากที่โกชิ โกชิโอคุโบะ เปิดมามันข้ามศีรษะไปนิดเดียวครับแต่ยังได้อยู่จักรายุทธอีกทีหนึ่งยังติดครับ พยายามจะฟ้องผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับ
นี่ครับจังหวะเปิดข้ามไปของโกชิโอคุโบะเลยโลซันโวแล้วตบกลับมา กำลังจะวอลเล่ด้วยซ้ายนะครับทีมาตลอดครับ
รัชนนท์ทุ่มเข้ามาครับ แล้วเปิดมาจะเข้าศีรษะเหมือนกันครับแต่ว่าโหม่งลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเพริสันไคออน
การประสานงานของนักเตะบราซิลครับ เอียงตัดมาแล้วเปิดด้วยซ้ายเฮสครับโฉบมาหม่งที่เสาแรกครับ บอลโดนใต้บอลครับ
ทุบเข้ามาแล้วปาดเข้ามาจังหวะนี้ครับ เก็บได้ราชนาวี ไหลฝ่าออกไป มีจังหวะแล้วรัชนนท์เปิดครอสมาไคออนมงชง แต่ยังยิงไม่ได้อาซัมเซา หน้ากรอบอนุสรณ์พรหมสิทธิ์อนุสรณ์ ช่องมันน้อยครับก็เลยต้องยิงไปจังหวะนี้เลยครับอนุ
ลุยถึงเส้นหลังครับ รัชนนท์ตักไปเสาสองไคออนมงตั้งกับจะตีลังกายิงไม่มีจังหวะเลยต้องเคลียร์กลับมาที่อนุสรณ์ครับปั่นลูกนี้โหเบาเกินครับ มากกว่านี้ครับ
ตอนนี้ก็พยายามที่จะขึ้นมาในแดนกันหลายต่อหลายคนครับแล้วปาดมารัชศักดิ์เข้าทางของไคออนเลยครับโดนเกี่ยวผู้สินไม่ว่าครับง่ายไปหน่อย ให้มาที่จิตปัญญาครับกระชากมาของจิตปัญญา ไคออนโดนรุมยกได้อาซับเซามีโอกาสแล้วยิงยังติดเซฟครับโอ้โห โอกาสทองครับเข้ากรอบของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดโดยอาซับเซาเลยครับ
โอกาสทองของ ผู้รักษาประตูวัยสี่สิบปีนะครับโอ้สุรัตน์นาคชุมแสงครับ อาซัมซาวได้ได้ล่อเป้าแล้วครับโอ้โหดีตรงนี้สวยไคออน
ไม่ฟาวด้วยนะครับ ไหลมาของโรซาโวครับเข้ามาตรงกลางเนี่ยมีเติมขึ้นมาแล้วครับตรงกลางมีคณินกับโกชิ โรซันโวยังเล่นจังหวะอยู่ครับคืนกลับไปจากกรายุทธเปิดบอลเข้ามาปรินปัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ยังดีไม่มีคนซ้ำครับ ยังเก็บได้ สการวิทย์เปิดมาในกรอบเขตโทษต้องโมงก่อนเลยครับ ทัชนนท์ชัย ในมุมของจิตปัญญาครับเปิดมาได้มงครับธนชัดคนมง
ครับลูกเตะมุม ของจิตปัญญาครับโฉบไปมงที่เสาแรก เนี่ยอาซัมเซา คือไม่ทันครับต้องเกี่ยวกลับมาก่อนครับ
จิตปัญญาตักมา ไม่ถึงครับ ซากาอิโยนยาวขึ้นมามีโอกาสแล้วครับขึ้นมาของโรซาโวโรซาโวยิงลูกนี้ไม่ผ่านปรินครับต้องเตะเคลียร์ก่อนเลยครับ โอ้โหได้ยิงจ่อๆเลยครับ
นี่เป็นจังหวะก่อนหน้านั้นที่คณินเกตแก้วขอไปครับเป็นโดซันโบครับที่ วิ่งสอดขึ้นไปแล้วก็เบี่ยงตัวยิงลูกนี้
ทัชนนท์ ฟิลิโปเซียน จ่ายฝากมาอัสซัมซาวเก็บได้อัสซัมซาวยิงเลยครับ เข้ามือของทางสุรัตน์
แต่เป็นคนที่มีโอกาสจบสกอร์แล้วได้ลุ้นมากที่สุดของทางฝั่งเมืองกาแล้วครับทางเลนโดรอัสซัมเซาครับ จังหวะนี้
ไหลคืนให้จิตปัญญา จิตปัญญาไหลกลับมาที่ทัชนนท์จิตปัญญาอีกทีหนึ่งปั่นขึ้นไปยังไม่ถึงศีรษะของไคออนครับ ยังตามเก็บได้ครับ รัชนนท์ เฮสทำช่องนี้สวยกับรัชนนท์ครับรัชนนท์เปิดมา บอลมันไม่ถึงศีรษะเราได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหทำได้จนได้ครับมีช่องครับเลนโดรอัสซัมซาวครับตีเสมอให้กับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ทำจนได้ครับตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วง นาทีที่สี่สิบห้าบวกหนึ่งนะครับติดผู้เล่นของราชนาวีที่ทำชิ่งกันสวยครับ เฮสชิ่งให้กับรัชนนท์แล้วเปิดเข้าไปลูกนี้จังหวะแรกมงติดนะครับและกองหลังของราชนาวีครับนวพลนั้นหวดมืดนะครับ หวดมืดแล้วกลายเป็น ทางอัสซัมเซายืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับก็ยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ
เมืองกาญจน์ได้ใจแล้วครับตอนนี้เปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งเฮส เฮสจะฝากให้กับไคออนครับลึกไปหน่อย
แต่เกมตีเสมอก่อนหน้านี้ เฮสครับเปิดด้วยขวาลูกนี้ข้างไม่ถนัดลึกเข้ามือของสุรัตน์
เกมเริ่มในครึ่งเวลาหลังนะครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเองก็ต้องการจะจ่ายลึกมาก็โดนเก็บไปอีกครับเมืองกาญจน์เก็บได้ จิตปัญญา จิตปัญญาได้บอลโยนขึ้นมาอาซับเซาเอ้าปัดไม่ดีครับอาซับเซาเก็บได้แล้วปาดเข้ามาโอ้โห แหมพยายามเหมือนกับอาจจะปาดให้กับเพื่อนนะครับ แต่ว่าก็ยังออกไปครับ
ซาวนั้นคือมุมมันเหลือน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวออกมาเหมือนไม่มีอะไรแล้วครับออกมาปิดจังหวะ มุมเหลือน้อยหักกลับมาก็ เข้าตะข่ายด้านข้างนะครับ
ซากาอิ ออกมาครับ แล้วเปิดครอสไปได้มงครับแต่มงกดไปหน่อยครับ กดแล้วมันไม่มีน้ำหนักครับ เข้าทางของปริน ถือว่าเป็นทีมที่ไปป่าชัยเยอะมากแล้วมาอีกแล้วครับ ไม่ได้จบครับเฮริสันไคออน
กำลังจะยิงอยู่แล้วครับ จังหวะที่ตามมาเบียดลูกนี้เนี่ยนิดเดียวครับ
เป็นยูกิบัมบะนะครับยูกิบัมบะ ยิงเลยครับปัดมาได้โอ้โหซ้ำไม่โดนบอลครับโกชิโอคุโบะ ยิงตรงกรอบวิถีที่พุ่งเลยครับ
เกือบทำประตูขึ้นนำอีกครั้งครับ ฟรีคิกก็ยิงตรงๆนะครับบอลสายแล้วไปตรงตัวของปริน
เปิดขึ้นมาครับแล้วก็ จะโยนขึ้นไปของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดยังเบิ้ลต่อให้โจนาธานเฮสได้ครับโจนาธานเฮส เฮสยิงเองเลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับโจนาธานเฮสเราจะได้สวนกลับของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับปฏิภาณ speed ขึ้นมาเลยครับ ปฏิภาณให้กับไคออนเปิดมาโอ้โหคือยิงเลยครับ ในแดนหมดแล้วครับ ทัชนนท์ทัชนนท์ ไหลยังได้อยู่ครับอาซัมเซา ให้กับเฮสเฮสยิงลูกนี้ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสวยงามครับโจนาธานเฮส สองประตูต่อหนึ่งครับเมืองกาญจน์ออกนำครับ
สี่ลูกที่เขาทำได้ในฤดูกาลนี้เกิดจากสี่เกม หลังสุดนะครับโอ้โหแอคท่าเลยบราซิลสามไปกลับมาสมบูรณ์แล้วก็มีความเชื่อมั่นมากขึ้นครับผู้เล่นของ ราชนาวีนั้นไปหลงเหลี่ยมครับ ตัดเข้าในเลยระยะทำการลูกนี้ปั่นโค้งหนีมือครับโอ้โหพุ่งสุดตัวแล้วก็ไม่ถึงครับลูกซ้อมนะครับ
ทำดีมาตลอดครับกองหลังของราชนาวี ยังช่วยกันเคลียร์ได้ไปอัดออกมาครับ เฮสให้มาที่ทัชนนท์ ทัชนนท์ไหลตัดลูกนี้ได้ดีครับไคออนไคออนจะปาดได้ไหมปาดกลับมาผิดช่องไปนิดนึง ราชนาวีจะสวนกลับเร็วครับ ก่อนที่จะเรียกฟาวล์ได้ครับ จิตติครับเปิดฟรีคิกขึ้นมา บอลเข้าศีรษะลูกยังลอยอยู่ไม่พ้นอันตราย ตกหน้ากรอบเขตโทษครับต้องช่วยกันเก็บสุดท้ายบอลออกมาครับ จะให้โอกาสไหมแล้วก็จบเลยครับสี่นาทีเต็มครับ เป็นชัยชนะของทีมเยือนเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดครับพลิกกลับมาชนะราชนาวีไปสองประตูต่อหนึ่งครับ